สวัสดีทุกคนสำหรับคลิปนี้คือสืบเนื่องมาจากว่ามีเพื่อนสมาชิกที่เป็นเก้งกวางแล้วก็แบบว่าต้องไปปาร์ตี้ที่แบบจะต้องบล็อกตาตัวเองแน่นๆแต่ว่าไม่รู้ว่าจะแต่งตายังไงดีคือนี้ก็เลยคิดลุคนี้มาให้ก็จะประมาณนี้ที่เป็นสีประมาณดำๆ metallic metallic ก็หวังว่าเพื่อนเก้งกวางจะไปแต่งกันได้หรือว่าเพื่อนผู้หญิงทั้งหลายที่เข้ามาดูก็แต่งกันได้เนาะซึ่งวิธีการแต่งอย่างไรนั้น ก็ไปดูกันเลย โอเคสำหรับหน้าเราก็คือเราแต่งไปแล้วข้างหนึ่งส่วนข้างหนึ่งยังไม่ได้แต่งเดี๋ยวเราจะมาแต่งข้างนี้ให้เหมือนกับข้างนี้ให้ดูข้างนี้เป็นไกด์ไปก่อนว่าเป็นอย่างไรเนาะโอเคคือหน้าเราได้ทำการลงรองพื้นลงแป้งทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาโฟกัสกันที่ตาเลยก่อนอื่นเลยเราก็จะทำการติดตาสองชั้นก่อน เนื่องด้วยตาเราไม่มีเหล่าเต้ง <laughs> ตาชั้นเดียวแต่งอะไรก็มองไม่เห็นแล้วก็จะใช้สติกเกอร์ติดตาสองชั้นมาทำให้ตาของเรานั้นเป็นสองชั้น คือใครตาสองชั้นอยู่แล้วก็โชคดีนะไม่ต้องทำอะไร <laughs> ก็ติดไปเลยตรงชั้นพับตา โอเค คือสติกเกอร์เขาจะมีหลายไซส์อันนี้จะเป็นไซส์เล็กเพราะว่าถ้าเราใช้ไซส์ใหญ่คือบางทีเราติดไปแล้วเนี่ยบางทีการทาพวกอายแชโดว์ทับสติกเกอร์ที่เราติดมันจะทาไม่ค่อยติดเราก็เลยใช้ไซส์เล็ก ตาก็เป็นสองชั้นแล้ว ต่อไปเราก็จะมาแต่งตากันเลยโอเคก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาลงอายแชโดว์เราจะใช้เป็น eye primer base หรือเรียกว่า eye shadow base นี่แหละจะใช้ของ NYX ก็จะมีลักษณะเป็นสีขาวแบบนี้ก็จะลงให้ทั่วบริเวณเปลือกตาตรงในส่วนของที่เราจะทำการแต่งตาก่อนเพื่อให้สีของมันนั้นติดทนยิ่งขึ้นแล้วก็สีชัดขึ้นแต่ว่าถ้าอายแชโดว์ของใครที่ใช้ ชัดอยู่แล้วสีชัดอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องใช้อันนี้ก็ได้ไม่เป็นไร ก็ลงเลย ใช้นิ้วก็ได้นะแต่คือใช้นิ้วแล้วรู้สึกว่าบางทีแบบมันเกินบริเวณเพราะนิ้วเราใหญ่มันเกินบริเวณที่เราจะลงไอ้เจ้าเบสตัวเนี้ย ก็ลงข้างล่างด้วย คือบางทีแบบว่าเราไปปาร์ตี้อะไรอย่างงี้ใช่ปะคือแบบ dance แล้วแบบว่าไม่ได้เช็คหน้าว่าเฮ้ยหน้าเราเป็นยังไงอะไรบนหน้าของเรานั้นมันหลุดไปบ้างหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเจ้าตัวนี้มันก็จะช่วยไงช่วยให้แบบมันติดทนยิ่งขึ้น เสร็จแล้วก็จะเกลี่ย ไม่จะไม่ปล่อยไว้โบะโชะไว้อย่างนี้ <laughs> โอเคพอเราลง Eye Primer Base เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะลง Eye Shadow เลยเราจะใช้สีแรกเราจะใช้เป็นสีนี้สีเงิน เงินแบบนี้ ใครมีเงินจากพาเลตไหนก็ใช้ได้นะ เราก็จะใช้สีเงินอันนี้ลงไปตรงบริเวณ ชั้นพับตา แล้วก็จะลงให้สูงกว่าชั้นพับตาแค่ไม่เยอะมาก สมมุติเวลาเราลืมตาอย่างเงี้ย เราจะทาแค่นิดเดียว ให้มันสูงขึ้นมานิดเดียว เห็นเส้นป่ะ ก็จะขึ้นมาแค่นิดเดียว คือเราจะไม่แต่งตาให้มันสูงขึ้นไปถึงคิ้ว แค่นี้พอ มันเกินขึ้นมานิดหนึ่ง ประมาณนี้ แล้วก็เกลี่ย โอเค เสร็จแล้วเราก็จะทาตรงบริเวณตาล่างด้วย แต่ตาล่างทาต้องระวังนิดนึงนะ อย่าให้มัน กินอาณาบริเวณใหญ่เกินไป เพราะไม่งั้นมันจะดูเลอะเทอะ ประมาณแค่ครึ่งเซนอะไรประมาณนี้ ก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วต่อมาจากนั้นเราจะใช้เป็นสีดำเทา สีดำเทาเป็นยังไงอ่ะ ดูในพาเลต คืออันนี้ดำปิดปีเลยเห็นไหม อันนี้จะเป็นดำที่อ่อนลงมาหน่อย เราจะใช้ดำอันนี้ ใช้กับแปรงเล็กๆนะ เพราะว่าถ้าใช้แปรงใหญ่เดี๋ยวการควบคุมบริเวณมันจะลำบาก เราก็จะทาไปตรงบริเวณหางตาขึ้นมา อย่าให้เกินขอบเส้นสีเงินนะ แชโดว์สีเงินที่เราทาไปทีแรก ทาให้อยู่ในขอบสีเงินทีแรก
ยากเย็นกับชีวิตที่วายนะแต่ว่าต้องให้เรียบร้อย
ทาไปก่อน ไม่ต้องเรียบร้อยก็ได้ ข้างบน แล้วก็ลงมาข้างล่างนิดนึง ประมาณ1ใน3ของตา ทาทับสีเงินที่เราทาไปทีแรก แล้วก็บริเวณหัวตา คือตรงกลางเนี่ย เห็นไหมว่าเส้นมันจะไม่เชื่อมกัน มันจะมีรูเว้นว่างไว้อยู่ ปล่อยมันเอาไว้อย่างนั้น โอเค เสร็จแล้วตรงหางเนี่ย เราจะทำให้หางมันเฉี่ยวขึ้นไปหน่อยนึง คือไม่ต้องจุ่มอายแชโดว์เพิ่ม เราก็จะใช้แปรงอันนี้แหละ วาดหางนางออกไป แต่ดูให้มัน balance กับข้างที่แต่งแล้วด้วยนะ <laughs> ประมาณนี้ พอวาดหางเรียบร้อยแล้ว มันจะเป็นเส้นคมๆหน่อย เราจะใช้แปรงหัวฟูๆอะไรก็ได้ ที่ไม่ใหญ่มาก แล้วเราก็จะทำให้เส้นขอบของมันเบลอๆ เกลี่ยไปให้มันเบลอๆ ส่วนบริเวณตรงกลางที่เราเห็นตรงนี้ที่เราเว้นเอาไว้อะ เราจะลากให้มาชิดกัน ก็ทำให้เส้นขอบเบลอๆ อ๋อลืมหัวตาใช้สีดำเทา ทาบริเวณหัวตาด้วย คือเราเป็นคนที่หัวตาเนี่ยมันมีเนื้อเยอะ หัวตาปิดคนปกติหัวตาจะอย่างนี้ใช่ป่ะ คือถ้าใครหัวตาปกติก็ ให้สีดำนั่นแหละมันมา บรรจบกันตรงหัวตาด้วย ก็จะประมาณนี้ ต่อมาเราก็จะใช้เป็นสีดำ ดำที่แบบว่าดำปิดปีดำปีดำปิด อันนี้เลย ตอนแรกใช้ดำเทานี้ใช่ไหม ต่อไปใช้สีดำ เราก็จะลงตรงบริเวณหางตา แต่ว่าจะลงให้มันไม่ใหญ่ บริเวณไม่ใหญ่เท่ากับสีดำเทาเมื่อสักครู่นี้ ใช้แปรงเล็กๆ อะไรก็ดีนะดูกระจกดิ <laughs> กระจกบอกว่า ใครก็ได้บริจาคกระจกให้ฉันที <laughs> กระจกแบบเสียงเคร่งมาก ก็ทาไป ประมาณนี้ คืออาจจะยังไม่เรียบร้อยก่อนก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยมาเกลี่ยอีกทีหนึ่ง แล้วก็ตรงข้างล่างตา นิดหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะใช้แปรง เอาแปรงอันนี้ก็ได้ที่ใช้กับสีดำเทาเมื่อสักครู่นี้ เกลี่ยให้มันฟุ้งๆ เสร็จแล้วอย่าลืมหัวตา หัวตาด้วย ประมาณนี้ ต่อมาเราจะใช้สี เป็นสีไข่ไก่ แบบนี้ เอามาทาตรงบริเวณ เหนือขึ้นมาข้างบน ทำการคลีนนิดหนึ่ง ทำให้มันพ็อปขึ้นมาสว่างสว่าง ใต้ตาด้วย จากนั้นเราจะใช้ liner เขียนขอบตา อันนี้เขียนแบบว่าชิดขนตาแบบว่าไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่ต้องวิงหางแล้วก็ ตาล่างด้วย เขียนตรงบริเวณเส้นน้ำตา เขียนมาแค่ประมาณ1 ใน 3พอโอ้น้ำตาไหลเลย แล้วก็หัวตาด้วย เขียนนิดเดียว เหลือพื้นที่ตรงกลางเอาไว้ จากนั้นเราจะใช้เป็น ดินสอเขียนขอบตาสีเงินเงินมีประกายวิ้งวิ้งแบบนี้ทำการเขียนตรงบริเวณตรงกลางที่เราเว้นเอาไว้ตรงเส้นน้ำตานะ แบบนี้ คือมันก็จะดูวิ้งวิ้ง แล้วก็ตรงข้างบนด้วย จะดูวิ้งวิ้งขึ้น ตรงกลางแค่นี้ ประมาณนี้เสร็จแล้ว โอเคเสร็จแล้วต่อมาเดี๋ยวเราจะขอ contour shading หน้ากันนิดนึงเนาะก็ใช้เป็นสีน้ำตาลก็วาดจมูกหน่อย เดี๋ยวดั้งแหน่ ดั้งแหมก <laughs> แล้วก็ contour บริเวณข้างแก้มนิดหนึ่ง เสร็จแล้วต่อไปเราจะทาปากกันนิดนึงเลยใช้เป็นลิปมันเปลี่ยนสีในของ Catrice เป็นอย่างเงี้ยพอทาแล้วมันก็เปลี่ยนสีก็จะ ทา ประมาณนี้ สีไม่ได้บังเกิดเห็นป่ะแต่เรารู้สึกว่าพอเวลาสีมันเกิดขึ้นมาแล้ว มันแดงๆนะ เราก็จะทิชชู่ซับออก เอาสีออก อุ้ย <laughs> ปิดปาก โอเค เรียบร้อยแล้ว ก็ ก็แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วประมาณนี้คือขนตาปลอมไม่ต้องติดนะ คือถ้าใครติดขนตาปลอมฟรึมขึ้นมาคุณก็ใส่วิกใส่ส้นสูงแต่งหญิงเลยจ้า <laughs> โอเคเนาะส่วนผู้หญิงที่มาดูก็แต่งตามมันได้เนาะคุณก็ไปติดขนตาปลอมแล้วก็ทาบลัชออนทาปากกันไปแล้วกันเนาะส่วนเพื่อนเก้งกวางทั้งหลายหวังว่าคุณจะแต่งลุคนี้ได้แล้วก็ ไปชนะเพื่อนสาวเพื่อนชนีในงานปาร์ตี้ของเราได้ ก็สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเพียงนี้แล้วกันหวังว่าคุณคงจะโชคดีกับการแต่งหน้าลุคนี้ไปกันก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย